เมื่อคืนเพิ่นสิบ่ไล่หนีเบิดบ่ปุ๋ยผม เอ๊ะลองเบิ่ง ดางก่อน โอ้ โอ้ปลา หลายพี่น้องเอ้ย โอ้ น่าจะมีน่าจะมีน่าจะได้ลุ้น น่าจะได้ลุ้นครับ อ๋อมีงูน้ำพอ มีงูหอมพี่น้อง เป็นตาได้ลุ้นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมสีไปเอา คุมาใส่ เดี๋ยวคุมาใส่ก่อนครับ มาลุ้นกันเบิ่งสิได้บ่ ยามเลย ลากหนึ่งเข้าหนึ่ง พอได้ลุ้นอยู่พี่น้องพอได้ลุ้นอยู่ จัดไปจัดไป เดี๋ยวตั้งกล้องไม่ก่อน หลายเติบอยู่ครับ ครับ ใกล้ๆเลย นี่ หลายเติบพี่น้อง สุดยอดไปเลย เดี๋ยวใส่เดี๋ยวไปใส่ไว้อีก